ประเทศที่มีนอมินีมากกับประเทศที่มีนอมินีน้อยแนวนอมินีน้อยเนี่ยสะท้อนอะไร
ยังคิดว่าอย่างประเทศไทยที่มีมากเนี่ยเอ่อ งั้นก็ลองไปดูว่าประเทศอื่นเขามีนอมินีมากปัญหามากอย่างเราหรือเปล่า ก็เคยลองไปดูอินโดนีเซียเรื่องที่ดิน ปรากฏว่าไทยเว็บไซต์ดึงเข้ามาร้อยหนึ่งแปดสิบเก้านี่เกี่ยวกับนอมินีการถือหุ้นเป็นนอมินีในที่ดินในประเทศไทย แปดสิบเก้า นะพวก law firm นี่ไทยหมดเลย ก็ต้องถามเอ๊ะทำไม
โอ้
อินโดนีเซียน้อยมาก ประเทศอื่นก็ไม่มีมีแต่ไทย
เออ
ก็เพราะเราเป็นที่ต้องการ
ของต่างชาติ
เป็นใช่ก็คือหนึ่งเป็นที่ต้องการเขาอยากมา กฎหมายเราไม่ให้ ก็เหมือนกันธุรกิจไทยก็อาจจะธุรกิจดีไทยเป็นประเทศที่มีตลาดอุตสาหกรรม มีโอกาสมาแต่กฎหมายเราห้าม
เรามีของดีแต่กฎหมายเราห้าม
ห้ามก็เลยเกิด demand เกิดอุปสงค์ที่อยากจะเข้ามา
แต่ถ้าคนเราเนี่ยเคารพกฎหมายและทำตามกฎหมายมันก็ไม่เกิด ก็แสดงว่าคนของเราก็ซิกแซกเก่งด้วยหรือเปล่า ทั้งทนายความและทั้ง ทั้งคนขายคนซื้อทั้งหลาย
ใช่ด้วยค่ะ แต่ฉันคิดว่าอย่าลืมว่ายิ่งมีกฎมาก การทำผิดกฎหมายมันก็เยอะ
อืม
ดิฉันบอกเสมอว่าไอ้ list สามในพรบต่างด้าวมันยาวเกินไป แล้วมันไม่สมเหตุสมผล
ครับ
การที่กรมดิฉันก็เคยคุยกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ที่นั่นเขายอมรับว่าเขาดูไม่ทั่วถึงหรอก มันทุกบริการทุกประเภท เขาดูไม่ทั่วถึง พอดูไม่ทั่วถึงมันก็เลยไม่ดูเลย
อืม
ฉันบอกว่าทำไมบอกมาสิว่าธุรกิจไหนที่คุณไม่อยากให้ต่างชาติเข้ามาจริงๆ แล้วมันเกิดความเสียหาย แล้วคุณก็ดูตรงนั้นให้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็ที่เหลือที่เข้ามาเป็นประโยชน์ก็ปล่อยเข้าไป เพราะว่าที่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือไม่กำลังคนไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ ธุรกิจบริการทุกประเภทในเมืองไทยห้ามหมด
อาจารย์เด่นเด่นกำลังบอกว่าบัญชีสามบัญชีเนี่ยอาจจะต้องมารีไวซ์มาดูดูกันใหม่เลย
ใช่
อะไรที่จะต่างชาติห้ามจริงๆก็ใส่กันซะบัญชีที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ตรวจสอบจริงๆ เช่นที่ดินไม่อยากให้ต่างชาติเขาเข้ามา หรือธุรกิจที่มันไม่เป็นประโยชน์ เช่นไนท์คลับบาร์อะไรพวกนี้ก็ใส่เข้าไป
อ่าฮะ
แล้วก็ดูจริง
ซึ่งปัจจุบันก็ใส่ตัดผมทำรองเท้าห้ามไม่ให้ต่างชาติทำ
ๆใส่หมดทุกอย่างฮะ บริการทุกประเภทอาจารย์ทุกประเภทมันเป็นไม่รู้
บริการทุกประเภท
list อะไร list ที่ครอบจักรวาลหมด
บัญชีสามฮะ
บริการทุกประเภทค่ะ
ทีนี้
อืม
ผมว่า มันมีสองสาม
อืม
วิธีคิดแล้วกันนะครับ
อืม
อันหนึ่งก็ปรับปรุงกฎหมายซึ่งมันมีกระบวนการในกฎหมายอยู่แล้วที่ให้คนที่ดำเนินการนี้ทบทวนทุกปีแล้วเสนอมานะครับให้มีการปรับปรุง
อืม
อันนั้นมีอยู่ในกฎหมายเขียนไว้เลย ว่าให้ทำที่ผ่านมาไม่ได้ทำ เพราะกรรมการผมนั่งอยู่ห้าปีฮะ เสนอไปครับ ไม่ได้มีการขยับเลย
อืม
ฝ่ายการเมืองไม่ได้ขยับ นั้นนั่นคืออดีตนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เราอย่าเพิ่งถ้าเราไปมองประเด็นว่ากฎหมายมันมีปัญหาแล้วทำให้เกิดคดีนี้ขึ้นมาผมว่าไม่ใช่
ครับ อืม
นะครับกฎหมายทุกกฎหมายทุกฉบับมันมีข้อปรับปรุงได้
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ทำให้เกิดคดีนี้ขึ้นมา
คดีนี้ก็คือคดีชินนอนโดนกุหลาบแก้ว
คดีนี้เป็น มันเป็นเรื่องเฉพาะ
อืม
นะครับที่เป็นความผิดชัดเจน ซึ่งเป็นการใช้อำนาจรัฐในการที่ดำเนินการเพื่อประโยชน์ของตัวเอง
อืม
เอากิจการที่ ต้องห้ามไม่ให้ต่างชาติไปทำให้เขาทำได้
อืม
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับข้อบกพร่องหรือสิ่งที่จะปรับปรุงกฎหมายนี้ได้
ครับ
ไม่เกี่ยว
อืม
อันนี้เอาให้ชัดนะครับ
อาจารย์เด่นเห็นด้วยไหมครับกรณีกุหลาบแก้วกับชินนี้มันชัดเจนไปอีกเรื่องหนึ่ง
ดิฉันเคยบอกอาจารย์ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่านอมินีสำหรับฉันมีนอมินีสองประเภท
อ่าอ่า
นอมินีที่สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศ
ครับ
ดิฉันคิดว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้มาจงใจเพื่อที่จะตักตวงผลประโยชน์ให้ต่อตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีหรืออย่างอื่นเนี่ยดิฉันคิดว่าฉันยังยอมรับได้แต่ถ้าเผื่อมาเป็นเรื่องของเพื่อที่จะ
ครับ
ภาษีนะคะเพื่อที่จะ
หนีภาษีอะไรต่อ
หนีภาษีอันนั้นดิฉัน insider trading ปั่นหุ้นอันนี้ดิฉันคิดว่าผิด
รับไม่ได้ครับ ก็ตรงกันครับ
ตรงกันนะครับแล้วกิจการต้องห้ามก็ไม่ควรใช้ช่องทางนี้เพื่อหลีกเลี่ยง
ครับ